สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูกันการเหยียบแขนเพื่อคลาย ก็อันดับแรกก็ใช้ปลายเท้าเหยียบที่แขนท่อนบน น้ำหนักใช้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ลงหนัก แขนท่อนบนก็เหยียบไล่ขึ้นลงตามรอบเหมือนเดิม หน่วงเน้นนิ่งเป็นจังหวะ ก็จะเป็นการแช่ไว้ ไม่รีบจนเกินไป เพื่อเป็นการคลาย ก็ต้องขออภัยที่การเหยียบไม่ได้ใช้ผ้าปิดแขนเพื่อเหยียบ หลายคนอาจจะคิดว่าดูแล้วไม่สุภาพ แต่จะทำให้ดูว่าการเหยียบต้องเหยียบช่วงไหน ใช้ส้นเท้า กลางเท้า ปลายเท้า ลงจุดไหนที่แขน เพื่ออยากให้เห็นจุดได้ชัดเจน ในการนวดจริงๆเราก็จะใช้ผ้ามาคลุม แล้วก็ใช้การเหยียบหรือการนวด ก็ไล่ลงมาที่แขนท่อนล่าง ใช้ส้นเท้า ค่อยๆวาง แต่ยังไม่เน้น ถ้าดูแล้วก็คือเราไม่ได้เน้นที่จะตะบี้ตะบันในการเหยียบ ไล่ลงก็จะใช้กลางฝ่าเท้า มาถึงใกล้ๆข้อมือก็ระวังนิดนึง เราจะเว้นข้อเสมอนะ ในการเหยียบ จะมีส้นเท้า กลางเท้า แล้วก็ปลายเท้า อยากให้ทุกคนได้เห็นชัด ในแต่ละคลิปเนาะ บางทีเหมือนมันดูไม่สุภาพ แต่ความตั้งใจก็คืออยากให้เห็นจุดของกล้ามเนื้อ ผู้ที่ถูกนวด แล้วก็ผู้ที่นวดว่าเป็นจังหวะแบบไหน จะเหยียบคลายขึ้นลงตามสเต็ป ไม่รีบมาก แช่ น้ำหนักในการเหยียบห้ามลงแรง จะไม่เหมือนการนวดหรือว่าการใช้ศอกนะแขน ถ้าใช้แรงมากจนเกินไปจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบ หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนตัว หรือว่าเหมือนกับเป็นอัมพาตได้ อัมพาตแบบว่าไม่มีแรงหลายชั่วโมง ก็มีข้อควรระวังอยู่เช่นกัน ก็จับแขนมาอีกทางหนึ่ง เราจะเหยียบทางตรงแล้วก็ทางเฉียงตามที่ถนัด ในกรณีที่เหยียบนี่คือ หมอนวดที่ นวดน้ำมัน เวลาเรานวดน้ำมันเนาะแขนเราเนี่ยจะใช้งานหนักมาก ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นหมอนวดอาจจะดูแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำการเหยียบ การนวดน้ำมันจะทำให้ เราใช้แขนเยอะแล้วก็ ตรงแขนเนี่ยจะทำให้ปวดบ่อย เนื่องจากว่า มันเป็นกล้ามเนื้อที่ต้องคลาย จะใช้ศอกกลิ้งหรือว่ามือกดหรือว่าเท้าเหยียบก็ได้ ก็เทคนิคก็คือใช้ส้นเท้ากลางเท้าแล้วก็ปลายเท้าเหยียบ เป็นสเต็ป ตามที่ทำให้ดูเลย จะได้เห็นอย่างชัดเจนเนาะ เว้นข้อมือแล้วก็ข้อพับ เราจะไม่เหยียบ พอเหยียบจนคลายตัวแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้น ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณที่ติดตามชมเราทุกๆคลิป